สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นเสนอสื่อรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ตอนหน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยคือหน้ากากที่ใช้เพื่อช่วยป้องกันระบบทางเดินหายใจจากมลพิษ สารพิษ และเชื้อโรค ในหลายกรณี แพทย์มักแนะนำให้ใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อไวรัสจากคนสู่คนได้หากเราใช้ถูกวิธีก็จะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น หน้ากากอนามัยที่เห็นกันตามท้องตลาดผลิตขึ้นจากผ้าหรือโพลีโพรไพลีนซึ่งเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ โดยหน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพจะต้องมีชั้นกรองอย่างน้อย สาม ชั้น เพื่อช่วยในการป้องกันเชื้อโรค มลพิษหรือของเหลวจากภายนอก และช่วยดูดซับสารคัดหลั่งความชื้นที่มาจากผู้ใช้ ป้องกันการแพร่เชื้อโรค ทำความรู้จักส่วนต่างๆของหน้ากากอนามัยแบบ สาม ชั้น ชั้นที่หนึ่ง หรือชั้นนอกสุดจะมีสีอ่อน ส่วนมากเราจะเห็นเป็นสีเขียวอ่อน หรือฟ้าอ่อน ใช้วัสดุที่เป็น Fluid Resistant ออกแบบมาเพื่อป้องกันการซึมทะลุได้ดี ส่วนชั้นที่สอง จะใช้วัสดุที่มีประสิทธิภาพสำหรับกรองเชื้อโรค และชั้นที่สาม ชั้นในสุดจะเป็นส่วนที่สัมผัสกับใบหน้าของผู้สวมใส่ โดยหน้ากากชนิดนี้มีข้อจำกัดคือไม่สามารถป้องกันเชื้อโรคได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะป้องกันได้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถป้องกันเชื้อโรคได้ทุกชนิด และใช้ได้ครั้งเดียว ไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำ หรือทำความสะอาดได้ เนื่องจากเมื่อใช้แล้วเชื้อโรคจะติดอยู่บนหน้ากากอนามัย ถ้าเกิดว่าใช้ซ้ำจะเสี่ยงมากต่อการติดเชื้อ เราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน รวมทั้งทีมแพทย์ พยาบาล บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ให้ประเทศไทยของเราผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน